สวัสดีครับ เอาน้ำมันมาส่งครับ เจอกับผมครับ เสี่ยสุนทุนเยอะ ทอระบายแจ้งครั้งละ
เอาทั้งน้ำมันเลยแล้ว
ฮะ
ขวดเนี่ย น้ำมันหมดเลยแล้ว
น้ำมันหน่อย 3 ขวด ตอนนั้นแหละ
น่าจะได้ครึ่งวันนะ ดินเนี่ย
แถมแล้ว แถมแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอง เดี๋ยวไว้ที่นี่นะ
อ่ะ ถามแกด้วยว่าขูดอันนี้อีกหน่อยมั้งนี่
ไหนจะไปที่ไหน ตรงนี้สามเที่ยว
เอ๊ะ จัดแม็ก
ไม่บอก
น่าตรงนี้สามเที่ยวนะ
ไม่เอา ราคานี้ไม่เอา ไปอุดอูดเลย
ไปอุดอูดดีกว่า
หมดดินครับนี่ ดินก็จะหมดแล้ว ได้มาอีกกี่เที่ยวก็หมดแล้วนี่
เฮ้ย จัดแม็กไปแถมเที่ยวหนึ่งพอดีนะ
ต้องหาหม่องไปแล้วครับ
ทางให้อึด แล้วก็เข้าไป
อ๋อ พอดีแล้ว
ไอ้ตัวนี้แกให้ลมหรือเปล่าวะ
ฮะ
นี่ แกให้ลมออกไหม
ไม่รู้
เห็นแกไหมล่ะ
แกไม่ได้ให้ลมหมด
หมดดินแล้วครับนี่ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน บอรถตัวคิด เอาข้าว
กินข้าวเลย
นู่น ตรงร่มอ่ะ เออ เตะเฮ้ย ไหนจานล่ะ ไปกินที่กระท่อมแหละ ขับไปโน่น
เอารถลงมา
เนี่ย ขับไปข้างล่างเนี่ย
ลงเลย ลง จานเอ้ย บ้านเรียกไปเลยครับ
น่าจะต้องย้ายแล้วครับ ยังหาหม่องขุดยังไม่เจอ
เจอ
เออ มาแล้วพี่รวย พี่รวย เอ๊ะ เติมน้ำมัน อีกยกดำทำไม น้ำมันหมด
ใหญ่เลอะ
เห็นรถน้ำมันไม่ได้พวกนี้ เอ๊ะ ดูหม้อก๋วยเตี๋ยว นี่แอร์ไม่เย็นนะครับนี่ จบข่าวแล้ว พี่รวย แอร์เน่า คันเนี้ย โอ้ สงสัยจะได้กลับบ้านแล้วนี่ สองคันนี้วันนี้
โอ้ ไม่ต้องเอาตัว ไม่ถ่ายคลิป ไม่ต้องเอาตู้นั่นนะ
ให้ไปวิ่งหนองน้ำขุ่นต่อเลยนี่
โอ้
เออ
บอกว่าปีนี้นี่ต้องเทินมาถ่ายคลิป
เออ
มาตอนถ่ายหน่อย
เดี๋ยวโทรหาตาชาติก่อน ช่วงบ่ายไปลงงานตาชาติต่อ เพราะว่าหมดดินครับ ตรงนี้ อาตามีที่ขุดไหมล่ะ
ฮะ
มีที่ขุดไหมเอง
ที่ขุด
เออ
อาชีนะ
เออ
เมื่อกี้คุยกับนายหน้านั้นอยู่ เขาว่ามีแต่ไดสระ
แล้วเขาเอาไหมล่ะ
นี่ถ้ากินอยู่ กินจ้องบ้านตะมุกได้ อารถโทเอ้ย ไดโรยางเอ้ย รื้อตู้แน่นอน
เออ อันนี้รถตู้ปาชี รถคาลาเนี่ย ปีละสาม
นี่จักเลยมันเจอขนาดไหน
เออ รถคันนี้เฮ้ย เอาบ้านลูกค้า
สัน จับมือ จับมือมาสู้ช่วยมาสั้น ถ้าได้สักกิโลเลย
เออ รีบถามเด้อ นี่ถ้าหมดดินนี่ ถ้าไม่นี่จะได้ติดต่อตาชาติ ไปตาชาติต่อ
ต้นตาชาติสั้นตะวัน
ให้มัน
กลับอยู่นะ กลับตัวไอ้มาตัวไทย เอาบ้านโอ้ยไทย
ลงมาทั้งหมดชั่วโมงไม่สิพอพันคนเลยแม่
ทำไมจะเอาตูเนอะ
เอาโน่นเนี่ย ว่าติน
เก็บกันอยู่ตู้นี้ ตอนแรกกี่รถดีหนู กี่จ้าน้องเครื่องฮออะไรเอง จับบินเกือบหนาโบเอง
ตะน้อยกี่โตมาโตมาเอง
โตมาเองเนี่ย
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
ฮะ ช่วยจองมันเนี่ย
โอ้ กระเดาเหรอ เฮ้ย
รู้ไหมลิงกายกรรมมันมารับนะ
น่าเกลียว
เออ บ้านชอบน่าแต่เจริญ อยู่หมู่ พอแล้ว อุ้ย
แม่งเนาะ
ที่ทำอะไร แม่งน่าได้สีบาย
เข้ามากินอ่ะ
กินแล้ว กินยามาแล้ว
กินอะไรเนี่ย
ยัง กินอันนี้แหละ
ใช่สองเตียว จะเอาจานนี้พอ พี่ยกติดมารถติด
โอ้
ตรงไหนอีก
ตัวเทม ตัวเกิดตัวติดมุ้ย แต่มาด้วยตัวเทมแค่นี้
อ๋อ ไอ้มาเทมว่าขนมกระจายเงินสดฮะ
กระจายเงินสดก็โยมมาวานโน
นี่เติมน้ำมันจ่านะ อยู่ตาทีนะ
ซุนเก็บตังค์กันเนาะนะ
นี่นะ
เดี๋ยวจะสมัย เดี๋ยวเอามาจะสมัย
จามจามเก็บมาเลย
อ๋อ
หยาบลึดนี่
ไตรนี้
ก็กินมันจ่าย
กินมันจ่ายเก็บนะ ก็ของเยสมือพอนะ ของสมมอง
ไว้จับโจรเก็บเลยอ่ะหน่อย
โอ้ จะเก็บตามเฮียนตู้เถอะ
โอ้ ไอ้เก็บหาแต่น้องป่วนปรางไหนชื่อกบาลลึง
เป็นไรอีก
แต่โย แต่มันโย แต่เดอะ แต่เดอะ เจริญนู่นหน่อย โอ้
ด่ามันกาเมาเลย
อ่ะ เนี่ยมันเลย
อะไรยังไงเนี่ยนี่
กดพูดนะพี่
เทแบบนา <laughs> ได้แบบนา เล็กตื้อแต่ว่า <laughs> ว่าอดเด้งเตือดนะ เต้ามาเอง
បានเลย អា แมคโครแคบละรุ่นนู่น នឹងគាត់ចង្កេ4 5 ទៅនោះលើរត់ មនុស្សពីរនាក់អើយ ពេញរត់អើយ ចង្កេទឹក3 4 ទេ តាខ្លាចចង្កេក្តៅយកទៅហាត់អេណា
นี่กินข้าวเสร็จลุยกันต่อ โอ้ ลอกได้สวยจริงๆ เลย เป๊ะ เป๊ะเลยครับเนี่ย นี่ใครสนใจนะครับ ที่จะลอกนานี่ โทรบอกได้เลย ทีมงาน นี่ก็โทน 1 ครับนี่ ของเสี่ยวุฒิ ขับโดยนี่จารย์ต้อม และก็จารย์บอย มาร่วมทีม ส่วนคลิปนี้ก็ เอ๊ะ มีธุระอะไร
แท่งพาวเวอร์มาวิฮีเกิดยานโอ้ยจ้ะ เรื่องไม่เบอร์มอไม่ตึกเจรเลย
ก็อามสู้ชามนาน
มันเคยเนาะ เบิดเรียนตลอดเนาะ
โทรสัวต้นน่ะ
ที่แต่เกิดเรื่องใหม่
นี่ รถมีปัญหาอีกแล้ว ไม่สุดยอด บอกว่าน้ำมันพาวเวอร์ไม่มีเถอะ โน่นจุย <laughs> ไอ้บอยเจอคอยแม็กแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอเสียบดาก เอา สุดคลิปนี้สุด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะครับผม